Knyaw Fishing ครับผมวันนี้เราจะไปตกปลากดกันนะครับ พี่ชายลุงโอนะครับลุงโอลุงโอลุงโอที่มันหอยเชอรี่ครับป๊อดเฮ้ยวันวันนี้เราไปไหนกัน
ไปตกปลาครับ
เราไปตกปลากันที่ไหนวะ
หลังอนามัย
โอ้โหวันนี้เราไปงัดปลาอะไร
ปลากด
โอ้โหเราจะได้กินไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
อ๋อเราต้องไปดูเนาะ ไม่ต้องลอง
ครับต้องรอรับชมครับ
เออใช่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  ครับตอนนี้เราก็มาถึงหมายกันนะครับหมายตกปลากดของเราที่ฝายแม่ลานี่ผมพาทุกคนมาดูวิวของฝายนะฮะมาดูสถานที่ฝายนะครับมา มาดูฝายนะที่เรามาตกดูครับทุกคนน้ำแบบโอ้โหแบบนี้มันต้องมีตัวแน่นอนดู
Wow.
เรามาเตรียมคันเบ็ดเลยนะครับลุย
Yes!
เอออกไก่สับนะครับ เหยื่อล่อเหยื่อล่อ โอ้โหเหม็นมากทุกคนไว้หลายคืน นี่ครับเลือดเลือดล่อปลาครับ อืมหอมหอม นี่นะครับเหยื่อที่เราตกนี่ผมทำกันเกลียวแล้วครับเกลียวแล้วก็ม้วนม้วนม้วนเลยจบ
Wow.
โอเค เสร็จไปหนึ่งอันเรียบร้อยนะครับเรามาดูผลงานนะว่าปลามันจะกินหรือไม่กินโอเคนะครับ หมายสวยนะครับ จัดเลย แกไปเก็บหอยมาแล้วทุกคนดู โคตรหอยครับเอ้ย ดูหน่อยดูหน่อยโอ้โหนี่มันหอยเชอรี่ครับป๊อด
Wow.
ดูคนนี้ไม่ธรรมดาทุกคนแกเก็บหอยเชอรี่ได้เยอะมากเลยโอ้โหไปแล้วเหรอ
ไปละไปละ
โอเคโอเค นี่ ไปยังไม่กินเลยครับทุกคน โอ้โหกระดิ่ง น้ำแรงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ โอ้โหน้ำดีนะครับแต่แปลกที่ปลาไม่กิน ผมนี่งงเลยครับทุกคน ปลามันไปไหนวะ โอ้โหดู หายอย่างโซยครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มีเพื่อนมาตกปลาเพิ่มแล้วครับโทรหาเดอะแก๊งมาให้มาตกปลาช่วยกันเพราะว่าปลาไม่กินเรามาลุ้นนะว่าสองสามคนนี้ปลามันจะกินหรือไม่ การเก็บเหยื่อนะฮะ โอ้ย รู้เรื่องครับรู้เรื่อง
แน่นอน
แน่นอนแน่นอน
มันเซียนแล้วเหรอ
เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าพวกผมจะได้ปลาไหมกับเดอะแก๊งคันเบ็ดไม่ใช่น้อยครับสี่ห้าหลังแล้วมาดูนะครับว่า จะมีใครบ้างไหมที่จะได้ปลาในวันนี้โอ้โหลุ้นเลยครับทุกคนใครได้นี่คือแชมป์เลยนะอีกคนนะครับมาตกปลากด นี่ตอนนี้เราก็ได้หนึ่งตัวแล้วครับจากน้องตีของเรา นี่ครับน้องตีน้องตีน้องตีตกปลากดได้หนึ่งตัวครับ
Wow.
อ๋อตัวที่สองอ๋อเปลี่ยนพกพันแล้วมั้งเนี่ย
เอ้า เหยื่อที่ใช้ลุงโอนะครับลุงโอโอ้จังหวะนี้ของดีครับ เป็นไงครับตัวแรกประเดิม
แหกหมานครับ
โอ้ยอีกกะ
ของแต่นะมาทีหลังได้ก่อน
ของแท้ของแท้มาทีหลังได้ก่อนโอ้ ตายตายแบบนี้นี่ คนมาก่อนนี่ต้องแพ้เลยนะโอ้โหให้ตายเถอะเรานี่แห้วอย่างเดียวลงแล้วป๋าไม่ดึงแล้วครับโอ้ ไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะครับผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วครับปลายังไม่กินนะของผมโอ้โห มันแปลกมากนะครับหมายก็ดีนะครับแต่ปลาไม่กินครับทุกคนดู นี่ครับมาเปลี่ยนนะครับมาตกมาตรงนี้ แปลกนะปลาไม่กินเลยอ่ะดู มันก็ดึงหรือเปล่าไม่รู้โอ้ยปลาดึงหรือเปล่า อีกคนนึงครับตกปลาตรงนู้น เป็นไงบ้างครับวันนี้มันตกปลา
โอ้ปลาไม่กัดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรไม่รู้ครับ
งงนะครับ
ครับ
โอ้โหดูกันอีกสักแป๊บนะครับว่าปลามันจะกินของเราอยู่หรือเปล่าป่ะเราลุ้นกันนะครับทุกคน โอ้ยน้องตีได้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้มาแล้วตัวที่สอง แม่แม่ป๋านี่งัดเลยเนาะ
อยากจะงัดปลาซะหน่อยแต่ไม่ได้งัดเลยทีนี้ว้าวุ่นไปหมด